ผมจะพาไปดูนาขั้นบันไดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดนะครับ ก็คือที่อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ GoGanGuar นะครับ วันนี้นะครับมีทริปมันๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับหลังจากกลับมาจากอุ้มผางนะครับ เราก็จัดต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกครับ แล้วก็จะไปดูนาขั้นบันได งงใช่ไหมครับนาขั้นบันไดที่จังหวัดพิษณุโลกมีได้ยังไงมีครับ อยู่ที่บ้านน้ำจวงนะครับอำเภอชาติตระการนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับเป็นนาขั้นบันไดที่ไม่เหมือนกับที่บ้านป่าบงเปียง หรือห้วยห้อมที่แม่ลาน้อยนะครับ จะคนละแบบกัน ตรงนี้เป็นนาขั้นบันไดที่เป็นลักษณะคล้ายๆ กับซาปาของประเทศเวียดนาม คือด้านชั้นบนสุดเนี่ยเขาจะทำเป็นรูปทรงกลมนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่า บรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ที่บ้านน้ำจวงเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ นาขั้นบันไดอย่างเดียวนะครับ มันมีน้ำตกด้วยนะครับ ชื่อน้ำตกตาดปลากั้งนะครับ ซึ่งเขาให้สมญานามว่าเป็นมินิทีลอซูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่นะครับจะว้าวขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามดูนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะสนุกขนาดไหนนะครับ นี่ครับ
ก็ทริปนี้เราไปไหนเนี่ย
ขาประจำครับวันนี้ไปไหนนะพี่ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้
พี่เอครับพี่เอไม่รู้เรื่องเลยครับว่าไปไหนครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าวันนี้นาขั้นบันไดที่บ้านน้ำจวงจะเป็นยังไงนะครับ คอยติดตามนะครับ แล้วเจอกัน
ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกกันเกอร์นะครับ วันนี้มีทริป unseen มาฝากกันอีกแล้วนะครับ ดูให้จบนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับจุดหมายปลายทางในวันนี้นะครับก็คืออำเภอชาติตระการนะครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ เราออกเดินทางจากกรุงเทพโดยใช้เส้นทางสายเอเชียนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดสิงห์บุรี จากนั้นก็ใช้ถนนสาย 11 นะครับ ตากฟ้าวังทอง ซึ่งเป็นถนนที่ตรงยาวแบบสุดๆไปเลยนะครับ จุดพักแรกของเราในวันนี้นะครับก็คือน้ำตกแก่งซองบนถนนสาย 12 นะครับ เพื่อจะรอสมาชิกอีก 2 คันที่จะตามมาสมทบกันในวันนี้ครับ วันนี้เดินทางกันมา 7 คันนะครับ ฝนปล่อยๆตลอดทางเลยครับวันนี้ เขาว่าพายุเข้าอีกแล้วนะครับ หลังๆมานี่โกกันเกอออกทริปทีไรฝนตกทุกทีเลยครับ ไปครับลุยต่อ
สวัสดีนะครับ ตอนนี้ อยู่กันที่น้ำตกแก่งซองนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ กำลังจะเข้าสู่เส้นใน ซึ่งเป็นถนนที่จะเข้าไปสู่ อำเภอชาติการนะครับ เรามาแวะ ถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อนนะครับ อาจจะหามื้อเที่ยงกินที่นี่ก็ได้นะครับ ตอนนี้น้ำเยอะมากครับเต็มพื้นที่เลย น้ำแน่นมากอ่ะ บริเวณนี้ก็จะมีพวกของขายนะครับ มีอาหารนะครับ มีจุดที่แบบเล่นน้ำได้นะครับ มีชูชีพให้เช่านะครับ มีแคร่ให้นั่งนะครับ เยอะเลยนะครับริมตลิ่งเนี่ย แต่ว่าช่วงนี้น้ำเยอะนะครับ ก็จะโดนทำลายไปบ้างนะครับผุพังไปบ้าง แต่ก็ยังพอที่จะเสพธรรมชาติได้อยู่นะครับ ถือว่าแจ่มครับตรงนี้ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาเส้นนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นจุดแวะพักรถอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจ แจ๋วครับ
น้ำตกแก่งซองเป็นหนึ่งในน้ำตกหลายๆแห่งของอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ เป็นจุดพักรถริมทางบนถนนสาย 12 นะครับ ที่นี่ยังมีร้านอาหารร้านกาแฟไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ มีวิวสวยๆให้นั่งผ่อนคลายได้อีกด้วยนะครับ ส่วนถ้าจะลงเล่นน้ำนะครับ ช่วงฤดูฝนแบบนี้ไม่เหมาะครับ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ
เขาเรียกว่าอะไรวะน้ำตกอะ
น้ำตกอะไรอ่ะ
กูไม่รู้อะ
แล้วตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรดีกว่า
พิษณุโลก
ไอ้ถูกเว้ยถูกเว้ยถูกเว้ย <laughs> ได้ข่าวไปหาหมอมาเป็นไงมั่ง ไปตรวจได้ยัง
ไปหาหมอมาแล้ว
แล้วเป็นไง
ไม่เจอ
ไม่เจอโรคเลยเหรอ
ไม่เจอหมอ
ไม่เจอหมอนะครับ โอ้แน่นอน ก็เดี๋ยวออกจากนี้ไปนะครับก็จะเข้าสู่เส้นอำเภอชาติการแล้วนะครับก็ผมจะไม่ได้วิ่งไปทางอำเภอนครไทยนะครับจะตัดเข้าตรงบ้านอะไรนะตรงเนี้ยตรงหัวโค้งเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วเดี๋ยวจะวิ่งเข้าเส้นในผ่าทะลุไปเส้นนี้ทำถนนใหม่ครับถ้าเกิดมาเมื่อ สัก 5-6 ปีที่แล้วเละแน่นอนตอนนี้ทำถนนใหม่แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับไป
สำหรับเส้นทางจากอำเภอวังทองไปอำเภอชาติการนะครับผมเลือกใช้เส้นทางบ้านแก่งโสภาบ้านสวนเมี่ยงครับ เป็นเส้นทางลัดที่จะตัดผ่านป่าเทือกเขาและลำน้ำแควน้อยครับ เพื่อไปทะลุออกถนนสาย 1143 ที่บ้านห้วยเทินครับ สภาพเส้นทางดีวิวสวยรถน้อยขับขี่สนุกครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเส้นทางนี้เป็นทางลัดนะครับสามารถลัดจากทางหลักได้กว่า 20 กิโลเมตรเลยนะครับ วิวสวยนะครับเราจะมองเห็นขุนเขารักไทยเนินมะปรางอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับในช่วงแรกซึ่งตอนนี้ก็หลบไปอยู่ทางด้านหลังแล้วนะครับ สภาพเส้นทางดีนะครับลาดยางใหม่ๆเลยนะฮะ รถน้อยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้เร่งรีบอะไรมากนะครับ เพราะทางนี้จะมีโค้งค่อนข้างเยอะนะฮะ บางจุดก็ชันพอประมาณนะครับขึ้นเขาลงเขาสลับไปครับ ตอนนี้เราเหลือกันอยู่แค่3คันเท่านั้นเองนะฮะส่วนที่เหลือมุ่งหน้าไปแล้วนะครับเพราะว่าผมมัวแต่ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราทิ้งหมุดเอาไว้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่หมุดพิกัดครับ อำเภอชาติการ
อ้าวนะครับตอนนี้ถึงอำเภอชาติการนะครับ พร้อมแล้วนะครับคณะ ก็เติมพลังอิ่มท้องกันเรียบร้อย ซื้อของซื้อเสบียงกันที่นี่นะครับเป็นจุดสุดท้ายที่จะขึ้นบ้านน้ำจวงนะครับ วันนี้ครบคณะแล้วนะครับมาแล้วครับ สายอื่น <laughs> สายอื่นมาแล้วครับ2ตัว ตามมาจากกรุงเทพนะครับบรรจบกันที่นี่ จากนี้ไปอีกประมาณ70กิโลเมตรนะครับจะเป็นเส้นทางบนเขาล้วนๆ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะโดนฝนไหมนะครับเพราะดูจากสถานการณ์แล้ว อาจจะตกอีกรอบนะครับ
ทางโหดเลยพี่
ทางดีทางดี
ดีมีเซเว่น
ทางดีมีเซเว่น
จริงนะ ติดตามชมครับผม
แล้วเจอกันข้างบน
จากอำเภอชาติการใช้ถนนสาย 1237 นะครับที่สามารถไปได้ถึงอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เส้นทางลัดเลาะไปตามป่าเขาสามารถไปตัดออกอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายได้นะครับ ถนนสายนี้ผมเคยมาในช่วงฤดูหนาวซึ่งวิวทิวทัศน์จะค่อนข้างแห้งแล้งนะครับแต่พอมาเจอช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆเลยนะครับเขียวชอุ่มทั้งเส้นทางเลยฮะ เราจะขึ้นบ้านน้ำจวงกันที่บ้านนาตอนนะครับ ระยะทางจากอำเภอชาติตระการไปถึงบ้านน้ำจวงนะครับ ประมาณ 40 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่เส้นทางเขาบอกว่าค่อนข้างแคบนะครับ เมื่อก่อนเป็นทางลูกรังนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าตอนนี้สร้างใหม่กันหรือยังนะครับ
Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shut it. Any little thing a nigga.
รถล้มเหรอ
รถพี่อ่ะ
ฮะ
รถพี่อ่ะ
เอาเหรอ รถล้มแป๊บนึง
ขวดน้ำมันก็มี
ฮะผมว่าแผลนั่นแหละแผลเก่าแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงไหนฮะ นี่เหรอ
อาจจะเป็นแผนนี้
แผลใหม่เหรอ
อาจจะเป็นแผนนี้แผนเก่าด้วย
โอ้ถ้างั้น steam
แต่ว่ามึงกด
Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shut it. Any little thing a nigga.
ขี่ลุยแม่งเข้าไปจอที่ใจเราฝันไปหาอยู่เฉยๆมันจะเสียเวลา มามามาเดี๋ยวกูพาไปทัวร์เที่ยวเมืองไทยยังมีอีกมากมายต่อให้พวกมึงตายก็ยังไปไม่หมดให้กูตายดีกว่าจะไม่ได้ขี่รถเที่ยวแม่งให้หมดพวกเราโกกันเกิน
เป็นแล้วแม่งย่อยยุ่ยขนาดนี้
กูก็มาถึงเมืองแล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนฮะ
เบอร์3ด้วย
โอ้ไปยืมรถพี่เขาอีกเออ
นี่เหรอ
3 14 3เหรอ
ฮะ
โอ้พี่ขอบคุณค่ะ
โอ้นี่มันมีสีเองนี่ มันมีสีเอง
เก้าเก้า
มาแล้ว คนเรา ไป ยางจากพิษโลกครับ ตรงจากพิษโลกมาจากตาม นี้ อย่างเดียว ถึงนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนครับแล้วก็จะขึ้นบ้านน้ำจวงครับ รอมานาน ได้ขึ้นสักที ครัวข้างบนมันเตรียมตัวกันเต็มที่แล้วตอนนี้ ป่านนี้หมดหมูกระทะไปกี่ชุดแล้วก็ไม่รู้
ไหนบอกไม่มีอะไรกินไง
ทำไมหมูกระทะพิเศษด้วย
อะไรใส่นี่
แต่เรากินไม่ได้นะไม่เป็นไรเรามีกะเพราเนื้อ อันนี้อยู่กัน3คนนะครับ โกเอโกยอดนะครับ ช่วยกันยำนะครับ เดี๋ยววันนี้จัดให้หนึ่งลัง หวานหวานเลย เดี๋ยวกลับไปจัดกะเพราเนื้อให้ ครึ่งโล โอเคไหมยอด ไปเอาได้เลยยอดแดกเนื้อวะ ไม่เหลือ เพิ่งจะไปกินเนื้อตุ๋นมา
กินเนื้อปะวะ
เอาไปคนละครึ่งโล
สองสูตรเหรอ
ซื้อตอนลดราคาพิเศษเหลือ200
ตอนนี้นะ
มึงมาถามอะไรตอนนี้ให้ยอด ฮะ
อยากได้
ถามอะไรแต่งตอนเมียอยู่เนี่ยมึงฆ่ากูชัด
อยาก ก็อยากได้ไง
ทำไม ทำไมต้องโกหกอ่ะ
พ่อซื้อมา8,000ยังไม่บอกเมีย
เรียบร้อยครับ
นะ
145 นาที
มา
จับโคตรจับโคตรจับอันนี้นะครับ
ไปใส่ท่อ
GoGanguar กับแรดไลโนไรเดอร์ครับ มาเจิมให้พี่เล็กนะครับร้านอยู่ชาติการนะครับ ในตัวอำเภอเลยนะครับแต่ร้านนี้เดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้ ทำทุกอย่าง modify รถสำหรับมอเตอร์ครอสนะครับ ก็โหสุดยอดครับเรื่องหัวใจไม่ต้องห่วงเลยพี่คนนี้ ถ้าไม่ได้เขานะครับวันนี้ผมไม่ได้ขึ้นบ้านน้ำจวง ต้องยกนิ้วให้เขาเลยนะครับ ตรงไหนพี่จัดให้
แล้วมึงจะยกนิ้วอะไรให้เขา
ฮะนิ้วโป้ดิพี่
ผมขึ้นไปเอาน้ำมาก่อน
นี่ครับอันนี้เป็นช่องผมพี่ ช่อง YouTube
โกกันเกอร์ YouTube
อันนี้เป็นกลุ่มของผมก็เที่ยวทั่วประเทศนะพี่ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางกรุงเทพกันเป็นส่วนใหญ่ เรียบร้อยครับ
เนี่ยพี่
แก่งเสือมอเตอร์คอร์ส
ไป search ไอ้นี้เลยได้เลย YouTube เนี่ยโกกันเกอร์
แก่งเสือมอเตอร์คอร์สครับ
เนี่ยโกกันเกอร์
พี่เลพี่เล็กครับพี่เล็ก ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับที่ช่วยเหลือครับวันนี้สุดๆครับต้องได้พี่เล็กไม่ได้ขึ้นแน่นอนไปะพวกเราขึ้นบ้านน้ำจวง
ครับพี่ขอบคุณครับพี่ พี่บอกพี่เล็กแต่ใจพี่เขาใหญ่
สุดยอดสุดยอด
หลังจากที่เสียเวลารอยางกันกว่า 2 ชั่วโมง ตอนนี้พร้อมแล้วครับ ที่จะขึ้นบ้านน้ำจวง แต่บอกเลยนะครับว่าวันนี้มืดแน่นอนครับ ไปครับ go! เส้นทางขึ้นบ้านน้ำจวงเป็นคอนกรีตอย่างดีแล้วนะครับ ขึ้นง่ายไม่ชัน แต่แคบนะครับ ระวังรถสวนกันด้วยนะครับ สำหรับที่พักวันนี้นะครับ เราติดต่อกับผู้ใหญ่นิรันดร์ไว้นะครับ ว่าจะขอมากางเต็นท์กันที่ภูทับ4นะครับ ซึ่งจะอยู่ก่อนถึงหมู่บ้านประมาณ 1 กิโลเมตรครับ ที่นี่มีบ้านพักนะครับ ราคาคนละ 600 บาทนะครับ เป็นบ้านกระท่อมนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากชิลๆนะครับ ก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับ สามารถนำเต็นท์มากางได้ครับ ราคาต่อหลังนะครับ 250 บาท หรือถ้าเกิดอยากจะเช่านะครับ ก็หลังละ 350 บาทครับ ส่วนเรื่องอาหารนะครับ ถ้าเป็นอาหารเย็นราคาคนละ 100 บาทครับ จะเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ทำให้คืนนี้พวกเราไม่ต้องออกไปหากินข้างนอกครับ และไม่แน่นะครับ วันนี้อาจจะมีการแสดงของน้องๆชาวม้งให้เราได้ดูด้วยครับ
ทางไหนวะ ใช่ตรงนี้แหละ อยู่ข้างทาง
เอางง
วิถี biker ครับ ผมใช้เต็นท์แบบง่ายๆครับ จากที่กางมาเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เต็นท์พวกนี้ง่ายสุดแล้วครับ คือคุณไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยครับ มาถึงก็จับวาง
เป็นข้าวเหนียว
จับวางแล้วก็ดึงครับ แล้วยิ่งรุ่นใหม่ๆนะ คุณไม่ต้องดึงเลย พอจับปุ๊บมันขึ้นของมันเอง แต่รุ่นเก่าก็ต้องดึงหน่อยแค่นี้นะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับเต็นท์ผม
ยังไม่เสร็จ
เห็นไหมครับ นอนสองคนสบายนะครับ เรียบร้อยโยโยเยี่ยม
อาหารการกินวันนี้บอกเลยนะครับว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นิรันดร์มากๆนะครับ ที่จัดเต็มให้เราขนาดนี้นะครับ กับข้าว 5 อย่างนะครับ พร้อมน้ำพริกแบบชาวม้งที่รสชาติแจ่มมากๆเลยนะครับ และคืนนี้นะครับ เราจะได้ดูสาวๆชาวม้งกันด้วยครับ สุดยอด
ไม่มีไฟอ่ะ
เออไฟส่องหน่อยดิ
เปล่าลำปาง
ไฟส่องหน่อยดิ มองไม่เห็นอ่ะ เออนั่นแหละ
หนูยังไม่ชินอีกกับลูกความหนาวลูก
หนูเพิ่งกลับมาใช่ไหม
บ้านน้ำจวงถ้าพูดถึงชื่อนี้สัก 3-4 ปีที่แล้วนะครับอาจจะยังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนักเท่าไหร่นะฮะ ด้วยการเดินทางมาที่นี่ค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ภาพที่ดึงดูดผมตอนนั้นก็คือภาพนาขั้นบันไดเป็นขั้นๆนะครับล้อมรอบทั้งภูเขาแบบซาปาครับสวยมากๆเลยครับทุกคน คือผมไม่คิดว่าผมจะได้มาที่นี่นะครับ จริงๆรู้จักที่นี่มา 3-4 ปีแล้วล่ะครับแต่ผมลืม จนในครั้งนี้ครับที่ผมได้มาเยือนแล้วทุกคนดูสิ่งที่ผมได้เจอสิครับ แบบนี้จะไม่ให้ผมหลงไหลสถานที่แห่งนี้ได้ยังไงครับ เอาเป็นว่ามาเถอะครับมาลองสัมผัสดูที่ภูทับสี่บ้านน้ำจวงนาขั้นบันไดพิษณุโลกหรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะเรียกกันนะครับแล้วคุณจะหลงรักที่นี่แบบผมนะฮะ
โอเคครับพี่เอดีมากครับพูดอะไรกับน้องหน่อยครับ น่ารักทุกคนเลยน่ารักทุกคนเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยสรุปไอ้คนที่เจอพี่ข้างล่างคนไหน
ถ้าพูดถึงเสน่ห์ของบ้านน้ำจวงให้ผมสาธยายหรือบรรยายให้คุณฟัง1ชั่วโมงก็คงไม่จบนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะพยายามพาเที่ยวที่บ้านน้ำจวงให้ทั่วเลยนะครับยังไงแล้วก็ฝากติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ
เฮ้ยวิดีโอได้ไหม
ว่าไงครับ Hello you know okay thank you
มากเลย
<laughs> คัด สำหรับคืนนี้นะครับก็
โอ้มีกะเพราแล้วเหรอ
ปาร์ตี้ยามค่ำคืนนะครับ สไตล์พวกเรา กับข้าวที่มีที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับก็คือเรามานอนที่ศูนย์ ท่องเที่ยวภูทับสี่นะครับที่นี่ก็จะมีบริการในเรื่องของอาหารนะครับตอนช่วงเย็นก็จะเป็นลักษณะบุฟเฟ่ต์นะครับหัวละ100 บาทครับ ก็จะมีกับข้าวให้ทั้งหมดนะครับ4อย่างนะครับแล้วก็จะมีน้ำพริกให้อีก2นะครับ แล้วก็จะมีผักต้มอะไรพวกนี้ต่างๆเต็มถ้วยเลยนะครับ แต่วันนี้เราก็มี เจซาวานะครับมาเปิด chef's table นะครับ ทำผัดกะเพรานะครับ สุดยอดครับวันนี้ ก็ถือว่า complete ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดู ตัวนาขั้นบันไดนะครับว่าจะมี ลักษณะเป็นยังไงนะครับห่างจากที่พักเราเนี่ยประมาณ3 กิโลจะขับมอเตอร์ไซค์ไปตอนเช้า สำหรับคืนนี้เดี๋ยว ขอกินข้าวก่อนนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ